มาดูวิธีการ ขายเหรียญให้กับผู้อื่นนะครับ แบบละเอียดเลย เพราะว่าหลาย ๆ ท่านสอบถามกันเข้ามาเยอะในกรณีที่เราต้องการจะขายเหรียญให้กับผู้อื่นให้รีวิวตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ขั้นแรกเลยให้เราเข้ามาที่ wallet ตรงนี้นะครับ ใครเป็นกระเป๋าชื่อภาษาไทยก็แปลเอานะครับ เราจะมาโอนเหรียญที่มีอยู่ ไปอีกเครื่องหนึ่งนะครับ อันนี้โดยเครื่องเดียวนะ จะอธิบายโดยเครื่องเดียวเพราะส่วนมากหลาย ๆ ท่านก็จะมีแค่เครื่องเดียว หลังจากที่เราเข้ามาตรงนี้แล้วให้เราดูตรงนี้ครับ เงินว่าเรามีเท่าไหร่ ตอนนี้มีอยู่ 100 ใช่ไหมครับ ให้เรากด send ซึ่งภาษาไทยน่าจะแปลว่าโอน แต่จริงๆคือส่งนะครับ หลาย ๆ อันมันแปลว่าโอนก็งงเหมือนกัน ก็คือการส่ง ส่งเสร็จแล้วก็เลือกที่ worldcoin ตรงนี้ครับ เลือก worldcoin เลือก worldcoin เสร็จแล้วให้เราใส่ username ตรงนี้เข้าไปนะครับ ผมจะใช้วิธีใส่ username นะ จะไม่ใช่การสแกนนะครับ เพราะเรามีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียว วิธีการง่ายๆก็คือให้เราไปอีกเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้า World ID ตรงนี้ เข้า World ID มันก็จะบอก World ID เรามาเห็นไหมครับ World ID ก็ในที่นี้ก็ @dpom.8346 ผมก็เอา @dpom นะครับ มาใส่ตรงนี้ เราก็มากรอกนะ กรอกลงไปตรงนี้ กรอก at เข้าไป นะครับ ใส่ at เข้าไปก่อน at อยู่ไหนวะ @om.8346 ทำคนเดียวก็ยากหน่อยนะแล้วเราก็กดไปที่นี้ครับเพราะหลังจากที่ได้ใส่ ID ของอีกเครื่องหนึ่งเรียบร้อยแล้วคือเราจะขายเหรียญให้กับคนคนนี้นะครับ เราก็ใส่ ID เขาเข้าไป ตอนนี้ทำอย่างละเอียดเลยนะ สังเกตตรงนี้ครับที่ทุกคนพลาดแล้วก็ทำไม่ได้เลยว่าโอนขายกี่เหรียญมันเป็นเงินบาท จริง ๆ แล้วเราสามารถสวิตช์ตรงนี้ได้นะครับ มันจะเป็นลูกศรเล็ก ๆ ตรงนี้ครับ มองเห็นไหมเอ่ยกลัวเข้ามาแล้วไม่ชัดเนี่ย ตรงนี้ครับมันจะเป็นลูกศรเล็ก ๆ อยู่ตรงนี้ครับ ลูกศรขึ้นลงเล็ก ๆ ตรงนี้ครับให้เปลี่ยนเป็นขึ้นไปให้เปลี่ยนตรงนี้ขึ้นไปข้างบนสลับกันนั่นเองครับ กดลูกศรเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะกลายเป็นค่าของเงินเหรียญและข้างล่างมันจะเป็นเงินบาท เพราะส่วนมากมันจะโชว์เป็นบาทแล้วโอนกันไม่ค่อยถูกเนาะ แล้วกด max จริงๆ กด max หรือใส่จำนวนเหรียญเข้าไปก็ได้ เช่นจะขาย 25 เหรียญแล้วก็ใส่ 25 ลงไป นะครับ แค่สลับ จากบาทเป็นเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ตอนแรกมันจะเป็นบาทอยู่ เปลี่ยนไปเป็นเหรียญซะ เช่นเราจะขาย 25 เหรียญแล้วก็ใส่ 25 ลงไป ถ้าใส่เป็นบาทมันจะคำนวณยากครับว่าเราขายเขาเท่าไหร่ นะครับ เราขายเขาเป็นเหรียญ อันนี้ผมจะขายเข้าไปเอา 3 เหรียญแล้วกันง่าย ๆ จะได้คิดง่ายๆเนาะใน 3 เหรียญก็เป็นเงิน 90 ซึ่งค่าของเงินมันเปลี่ยนตลอดเวลานะครับ จะขายแค่ 3 เหรียญ ขายให้กับคนคนนี้นะเดี๋ยวมาดูนะครับว่ากด continue นะ ทำยากหน่อยครับทำคนเดียวมือเดียว มาดูนะครับ อันนี้ไม่มีเงินเลยนะครับ กด 3 เหรียญกด continue Continue เสร็จแล้วก็กด confirm send มันบอกว่าส่งเรียบร้อยแล้ว เหลือ 9 บาทแล้วไม่เป็นไร เพราะเราส่งไป 3 เหรียญ ก็มาดูคนคนนี้กันนะครับ นี่เห็นไหมครับ เงินเข้ามาละ 3 เหรียญ คนคนนี้ได้รับเงินเรียบร้อย ได้รับเหรียญเรียบร้อยแล้ว ก็โอนเงินให้คนฝั่งนู้นโดยการตกลงกันนะครับว่า 1 เหรียญเป็นกี่บาท หรือเขาจะหักค่าธรรมเนียมยังไงก็ว่ากันไปครับ ก็ขอจบการรีวิววิธีการ ขายเหรียญหรือโอนเหรียญให้กันระหว่าง World App ด้วยกันนะครับ แลกกลับมาเป็นเงินบาท แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ